เคพูดนะมาเดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันเลย โอเค
หายใจไม่
เฮ้ยมึงอย่าพูด อย่างนี้เนี่ยวะ
I can't breathe.
กูใจไม่ดีเลย หายใจไม่ออก
ไม่ไม่ไม่กูไม่เชื่อ
หายใจไม่ออ ก
I can't breathe.
เฮ้ย
หายใจไม่ออก
กูสงสารแจ็คว่าแม่งโดนแย่งโดนพวกกูแย่งพูดหมดเลย
ไอ้เหี้ยช่องกูโดน strike เนี่ยเพราะพวกมึงอ่ะ โอเคเข้าประเด็นกันเลย
หมายสาร sniper ไอ้เหี้ยตอนไอ้อันนั้นอะไอ้พอลูก
มึงเคย <laughs> ถอทุบบะหมี่
มีอะ
เฮ้ยกัน
มึงไม่เข้าแบบว่าไอ้แจ็ค
เฮ้ยเงียบปากเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าคลิปอะไร ไอ้ครีมมึงด้วย
คลิปอะไรอ่ะ
มึงด้วยไอ้ครีม
มึงบอกคลิปเฮียอะไรบอกกูรู้กูยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละเออ มึงเคยโดนเรียกอะไรแปลกๆปะมึงเคยมีฉายาอะไรแปลกๆปะ
พิซซ่าก็อร่อยนะ
ไอ้เหี้ย กูกะจะเข้าประเด็นนักดีมึงเคยมีฉายาอะไรแปลกๆบ้าง
ไอ้เหี้ยคุยตั้งนานกูไม่ได้ add เฟซเชี่ยแจ็คเลย
อ้าว กูเอสมึงเป็นอะไรนะครีม
ฮะมันไม่ขึ้น
โอเคต่อมาเริ่มประเด็นกันเลยนะฮะ
มันไม่ขึ้น
คุณกันครับคุณเคยมีฉายาอะไรแปลกๆในวัยเด็กไหมครับคุณกันครับกันครับกันไอ้กันไอ้กัน
ผมเคยมีฉายาว่ากางเกงในแมนครับ
เออไอ้เหี้ยกูงงมากคืออะไรวะเดี๋ยวคืออะไร
กูมีฉายาว่าหายใจไม่ออก
เฮ้ยเหี้ยชอบกูจะโดน strike อะไรก็วันนี้ อ่ะอย่างกูตอนเด็กๆอะกูก็เคยโดนเรียกว่าไอ้เหี่ยว มึงว่าไอ้เหี่ยวในภาษาแก่ๆเรียกว่าอะไรวะ ไอ้เหี่ยวอะ อ้าวเหี้ยตอนนี้เงียบกูกลายเป็น The World Time Stop โต โอ้
I can't breathe
เฮ้ย เดี๋ยวกูส่ง ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปดินโอเค
คุณแจ็คครับ
ครับ
ผมมีฉายาอีกฉายาหนึ่งครับ
ครับว่ามาครับ ครับ ครับว่ามาครับ ครับ ครับพูดมาสิครับ คุณพูดมาสิครับ พูด กูบอกให้มึงพูด
มันหายใจไม่ออกมันพูดไม่ได้
พอ กูอย่างตอนกูเด็กๆกูเคยเรียกว่าเหี่ยวมึงว่าเหี่ยวในภาษาคนแก่คืออะไรวะไอเหี่ยวอะ
ทำไมต้องโดนเรียกว่าเหี้ย
อย่างกูด่าไอ้ครีมไอ้ครีมไอ้เหี่ยวมึงว่ามึงแปลความหมายว่าได้ว่าอะไรวะ
กูไม่รู้ นมอ่านว่าไอ้เหี้ย
เออ เนี่ยสมมติไอ้กันกูด่ามึงอะไอ้กันพ่องตาไอ้เหี่ยว อ่ะมึงคิดว่าไงมึงคิดว่าไงไอ้เหี่ยว
ไอ้การนมไอ้การนมยา
<laughs> เขาว่าไอ้เหี่ยว
กูคิดว่า เออกูคิดว่า แขนกูเหี่ยว
เออมัน
ไม่ก็หำเปื่อย งั้นเดี๋ยวผม search Google แป๊บ
ไม่รู้
ไอ้กันมันถึงกับ search Google เลยไอ้เหี้ย
คนอีสานไอ้เหี้ย
คนใสครับ เอ้ยเจ้าคนใสครับ
คนอีสาน
เฮ้ยเจ้า
คนสกล
คนใสครับ
เอิมผมหาคำว่าไอีเขียวแล้วกูเจอใครไม่รู้แม่งใส่แว่นแล้วกูยิ้มอะ
<laughs>
จอร์จฟอยไอ้สัสจอร์จฟอย
คนเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เหี้ย
ไอ้ในคลิปกูต้องเซ็นเซอร์ด้วยเหี้ย
ไอ้เชี่ยแจ็คมึงโดนหมายสารสไนเปอร์
คน
เจอไอ้เหี่ยวกูเจอไอ้เหี่ยวมึงดูดิหน้าเหี่ยวยศเลยอะ
เออเหี่ยวสมชื่อเลย เหี่ยวสมชื่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมายสารสไนเปอร์ด้วยไอ้สัส
เหี่ยวสมชื่อไอ้เหี้ยกูเอาลงไม่ได้อีกแล้ว
ลูกชายคนดีก่อนนี้มันมา